ตามติดชีวิตดาววันนี้พิเศษสุดๆเลยละค่ะ เพราะเราจะพาไปตามติดเบื้องหลังงานฉลองครบรอบ 3 ปี Acts Channel ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่เซ็นทรัลแกรนด์พระราม 9 งานนี้คับคั่งไปด้วยพิธีกรช่อง Acts Channel ดาราและศิลปินในเครือ Exact กว่า 40 ชีวิต ที่ตบเท้ามาร่วมงาน เพื่อมอบความสนุกบนเวทีท่ามกลางแฟนคลับที่มากันแบบล้นหลาม พร้อมภาพบรรยากาศการเตรียมตัวจนถึงวันงานในแบบ Exclusive สุดๆ แต่ละคนจะมันและจัดเต็มแค่ไหนไปชมกันค่ะ
ตอนไปเซ็ เหนื่อยแล้ว
มัด
เอาขาด
เอาขาดครับ
เป็นรูครับ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะคอยเธอสัญญาว่าจะเธอไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ว่าความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ว่าความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้ง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสักแค่ขอนิดนึง โอบจะมีเอาไว้ มีรักก็ต้องมีทิ้งเธอจะทิ้งต้องรักกันก่อนจริงไหม ฉันโกหกเธอ ที่อยากจะฉันโกหกเธอ ที่อยากจะใกล้ใคร แค่คนฉัน รู้เธอในใจฉันโกหกเธอที่จริงอยากที่แค่เธอโกหกเธอที่จริงอยากให้ใครใกล้เธอแต่ฉันไม่ตรงกับใจ
ช่วงหน้าไปชมภาพเบื้องหลังการซ้อมเดินแบบ และร้องเพลงของเหล่าพิธีกรช่อง Acts Channel กับเหล่าน้องๆ The Star 8 แต่ละคนจะวาดลวดลายได้แซ่บแค่ไหน ห้ามพลาดค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ ปัญหา ถ้าโทเข้ามาใส่
จับผิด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 เซ่
กลับมาตามติดกันต่อกับเบื้องหลังงานฉลองครบรอบ 3 ปี Acts Channel และเพื่อให้งานออกมาเลิศสมบูรณ์แบบทั้งทีมงานเหล่าศิลปิน และพิธีกรก็เลยต้องมาซักซ้อมคิวต่างๆ กับสถานที่และเวทีจริง ๆ กันก่อน ตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยละค่ะ
ที่เธอได้ยินจริงไม่จริงมาสัมผัสก่อนดีไหม หาว่าชูบิดูเจ้าชูบิดูได้ดูที่ตรงไหนหาว่ารักไม่จริงไม่ว่ากี่ยิงไม่นานก็ทิ้งไปแค่จับหูจับตาจับหน้าจับมืออย่าถือว่าเข้าใจจับให้ถูกที่ดีกว่า
แจมแจมแจมว้าวหน้าบัดนาวนั้นโดนใจ ไม่สวยไม่ยอมฟังใคร ที่ปุ่มกดไลค์ไว้เธอดีก็ลึกแล้วก็ ไม่อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนที่กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ตอนนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนใช่ไหม แต่นะ ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ตอนนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนใช่ไหม เธอเอาไว้ก็ดีนะ
เวลาจะให้ไมค์ สำคัญมาก ถ้ามันไม่รู้ไม่รู้เรื่อง อันนี้สำคัญจริงๆใช่ค่ะแล้วก็อันตอนที่มือทางอาจารย์การไป ขอแค่
ก็แค่ยังสวยแค่ดูดีตาเป็นประกายก็แค่นี้ทำไมใจฉันต้องหวั่นไหวตอบหน่อยเด้ก็เธอมันดีเด็กคนไหนต้องความคิดชวนในลงไหลก็ไม่ได้มีอะไรให้มันน่ามองสักนิด สั่นอะไรกันสั่นสู้สั่นสู้ตั้งหาก โอ้ ห่วงแต่เธอนั่นแหละเดียวถูกฉันบอกรัก เข้ามาแล้วเธอรับมือไม่ทันไม่ทัน ก็กลัวที่ไหน ใจหรอกนะ ใครใครว่าให้กล้าจะไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยไว้ เธออยากถอยถอยไปสักก่อนเดี๋ยวรู้กัน
Intro มา
ฉันเคย
สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ
ไป
ฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้
อย่าลืมเว้นให้พี่เขาด้วย
แต่ที่เธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร
อย่าเบียดกันขยับอย่าเบียดกัน
เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่เพราะเธอไม่ดีที่สุด
ซนมากค่ะทำไมเด็ก Acts Channel ซนขนาดนี้คะคือแบบปวดหัวมากสงสัยน้องๆคงจะกินอาคาไลเป็นอาหารนะคะ ไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้ตลอดเวลาตลอดเวลา แต่ว่าถามว่าเด็กๆตั้งใจไหมตั้งใจมากนะคะ เขาตั้งใจ ซ้อมเพื่อโชว์นี้แบบจริง ๆ จังๆเลย แต่ด้วยความที่พอรวมตัวกันเมื่อไหร่แล้วเหมือนแบบตลาดแตกจริง ๆ ค่ะ
ใช่ดีมากเมาๆกันได้เมา
Anywhere
เป็น center ก็โอเค ถูกเอาดอนแบบเป็น center เอาคู่แรกเป็น center
I'll show you the ropes, show you the ropes.
อ่ะจบอันนี้แล้วพิธีกรเข้านะจ๊ะ จบนี้แล้วพิธีกรเข้าสวนเข้ามาแล้ว fade เพลงลง นะคะ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับความมันบนเวที และภาพเบื้องหลังที่รายการ tamtid ชีวิตดาว ได้ไปเก็บภาพมาให้ได้ชมกันแบบ Exclusive สุดๆ จะเป็นใครกันบ้างตามติดได้ในช่วงหน้าค่ะ
ให้มันดังถ้าเกิด
นัดมุกอยู่ครับ เดี๋ยวต้องไปดูเวทีครับ พรุ่งนี้รับรองตรงทุ่มเทมากครับ
สวัสดีครับผมมาร์ชนะจาก Entertainment Update และข้างๆผมครับ
พัตโตครับจากซองเน็ตเวิร์กครับ
ตอนนี้เราสองคนก็กำลังซ้อมสคริปต์อยู่เพราะว่าวันนี้ทำงานแทนคุณแฟรงค์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พี่แฟรงค์เนี่ยนะครับป่วยกันทันหัน
ขอให้นักเรียนทุกท่านยืนตรงทำความเคารพคุณครู
ไม่ใช่นั้นเครียดไป
นี่มันงานไหว้ครูนี่
ใช่ครับนี่งาน Acts Channel ครบรอบ3 ปีนะครับวันนี้คนก็มากันเยอะมาก
อ๋อ เดี๋ยวจริงๆฮะ
ตอนนี้งานกำลังจะเริ่มแล้วเกือบแล้วตอนแรกเนี่ยงานเราไม่ได้จัดที่นี่ตอนแรกจัดที่สนามหลวงนะฮะ
แน่นอน ครับผมเลดี้กาก้ามา เขาอดเลย
พูดเล่นวันนี้ก็มาห้างใหม่ก็เป็นห้างใหม่ไง
ถูกต้องเซ็นทรัลพระรามเก้าเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้า
มัน ใช่ ใช่ก็เหมือนว่าห้างใหม่ๆก็เหมาะกับงาน3ปีของเราจะได้เริ่มต้นในปีที่4ใหม่ๆ
ถูกต้องเราครบรอบ3 ขวบแบบนี้นะครับก็ดีใจมากแล้วก็อยากให้ทุกคนคือเชียร์เราไปเรื่อยรักเราไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่นะครับ
นะครับ
ครับ
พร้อมค่ะ มั่นใจมาก เราต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อน แล้วคนอื่นจะได้มั่นใจในตัวเรา ตื่นเต้น พอจะขึ้นแล้วตื่นเต้น ไปแล้วค่ะ
เต้นมากครับ ไม่ค่อยได้เดินแบบครับ ทำตัวไม่ถูกเลยครับ
นายแบบครับเรียกว่าเป็น top supermodel คนต่อไปครับ
ครับผม วันนี้พี่เก่งมาในคอนเซ็ปต์นะครับ
ถอดชุดหมอแล้ว
นักมวยบอลครับ I know you want ยอดเลยก็กระแสฟุตบอลยูโรนะครับ กำลังจะไปขึ้นรถทัวร์
ไม่ เราเนี่ยกำลังจะไปได้รับโจทย์มาว่าไม่ใช่ได้รับโจทย์มาว่าเป็นนักท่องเที่ยวเป็น backpacker เราจะพาแม็กกีนไปตะลุยเมืองนอก
เอาแค่เรามา
ไม่ใช่
มือนอก
นี่ไปญี่ปุ่นได้นะ
ญี่ปุ่นตัวจริงต้องคนนี้ครับแน่คนนี้ครับ
ไอ้ยา
ไอ้ยา
เกาหลี
เกาหลีก็ได้ครับ เรียกว่าคนละสภาพอากาศและภูมิประเทศ
ครับ
กันสุดๆครับ
ตอนนี้เป็นฤดูหนาว นี่ฤดูร้อน
เป็นฤดูร้อนมากๆด้วย
แต่บอลยูโร
เออ
เป็นไงคะสาวๆสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็แต่งตัวแบบไม่ค่อยได้แต่งในชีวิตประจำวันนะคะ
นี่คือพี่หนอนบอกว่าตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย
ไม่ใช่ พยายามมากเลย ใช่กว่าจะแบบว่าออกมาขนาดนี้นะเพราะปกติเป็นคนแบบเรียบร้อยจะแบบแต่งหน้าก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบสวยธรรมชาติ แต่ว่าวันนี้ก็แบบนานๆออกงานไงก็เลยไม่อยากแบบธรรมชาติก็เลยต้องแบบแต่งหน้านิดนึงทำผมนิดนึงอะไรอย่างงี้
มี ชายหนุ่มที่เป็นสไตลิสต์ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะสไตลิสต์ของเราค่ะ บอกว่ามี prop นิดนึง เพราะว่าชุดสู้สีคนอื่นเขาไม่ได้ค่ะ เลยเล่น prop แทน <laughs> ดูสีพี่หนอนกับสีพี่ดอยเข้าไปก็ขอยอมแพ้ค่ะ
นี่มันสีนูดนะ
ไหนนูด
นี่ไงเนี่ยนูดนี่ earth tone
นูดมาก นูดคือแก้ผ้าออกไปเลย
นั่นแหละถูกต้องก็เลยต้องมีดอกกุหลาบมาช่วย สวยงามเหมาะกับหญิงสาวสวย
แต่พี่ดอยแล้วผมเบาไปนะ
ๆวิ
เบานะ
เดี๋ยวเต้นไม่ถนัด
แต่ขนตาถึงคิ้วเลยนะคะ
นั่นแหละจุดเด่น
ยางเก่าก็ไปในสมองจ้า
เออ
น้ำพอบเยอะน้ำพอบเยอะ
มาอีกวันนี้เขาเอาอ c เซสซอรี่มาให้เพราะว่ากลัวเรา soft เพราะว่าผมเราเบากว่าคนอื่นจริงๆ ผมเบามากคนอื่นเขาแบบ เขาแรงมาเต็มที่เราก็เลยต้องใช้แว่นช่วยนิดนึง มีแว่นมีกระเป๋ามี โอ้ตายเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ห้องนี้ ถ้าแกต้องแบบ ถ้าแก ครั้งแรกต้อง
นัดมุกอยู่ครับเดี๋ยวต้องไปดูเวทีครับ พรุ่งนี้รับรองทุ่มเทมากครับ เต็มที่
โดนตบตลอด
โดนตบตลอดซ้อมไปหลายรอบแล้วครับปากเริ่มบวมแล้วตอนนี้
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วเยอะไป
พี่คะข้างบนไม่มีที่นั่งค่ะ
นี่คุณเรามาอ่านป้ายไฟกันก่อนมามีอะไรยังไงบ้าง
มีป้ายไฟมา
ใครมีป้ายไฟเลยยกเลยครับ ขอดูหน่อย อ้าวแฟนคลับน้องการขอเสียงหน่อย
ฝั่งนี้ก็มี
เขียนว่าแกงส้มนะฮะแกงส้มแต่สภาพเหมือนแกงเหลืองเลยนะฮะ
แหมเสียงกรี๊ดดังกระหึ่มตั้งแต่เปิดงานเลยล่ะค่ะ ยิ่งถึงช่วงไฮไลท์ของงานอย่างการร้องเพลงร่วมกัน ระหว่างพิธีกรและน้องๆเดอะสตาร์8ก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิภายในงานร้อนขึ้นมาทันตา ก็เพราะแต่ละคนนั้นจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวรู้กัน I'll show you the ropes, kid. Show you the ropes. A bus and a trailer in my house, my house.
ว้าวว้าวว้าวขอเสียงปรบมือให้เหล่านายแบบนางแบบของเราหน่อย
และสำหรับช่อง Acts Channel ที่กำลังย่างเข้าสู่ปีที่ 4 ก็ยังคงจะเสิร์ฟสาระและความบันเทิงแบบครบรสให้คุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆ แน่นอน ส่วนผู้ชมทางบ้านสามารถแบ่งปันเรื่องราวหรือว่าติดตามข่าวสารของรายการ tamtid ชีวิตดาวได้ ทาง www.facebook.com/tamtidชีวิตดาว แล้วกลับมาพบกับรายการ tamtid ชีวิตดาวได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.ออกอากาศซ้ำเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง Acts Channel แห่งนี้ค่ะ